สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็อยู่ที่วัดปูจอมปลวกเนาะค่ะเนาะมาตามเข้าเข้ามาแล้วบ่มีผู้ใดอยู่ แต่ว่าได้ยินเสียงพระเทศน์อยู่ในนี่เพิ่นอยู่อยู่นะ เงียบเงียบมื้อนี้มันหนาวอากาศบ่ดีปู่สิเข้ากุฏิทุกองค์บ่บ่เห็นปู่อยู่นี่ น่าจะอยู่อยู่อ่ะกราบนมัสการกับปู่ปู่รูปนี้เพิ่นอยู่บ่ค่ะ
บ่เพิ่นไปอั่นเบิ่งรถอยู่
เฮ็ดนิมนต์บ่
บ่
ไปบ้านใดคะ
ไปเบิ่งรถอยู่
ไปเบิ่งรถเพิ่นสิออก
ทางใดบ่ทางอุดรพุ่น
อ๋อเพิ่นสิออกรถบ่ค่ะปิดเครื่องก่อน
อืม
ปิดเครื่องก่อนปู่รูปนี้อยู่อยู่บ่คะ
อยู่อยู่
อยู่อยู่คือกันแม่นบ่ว่าสิมาถามเพิ่นเลขว่าหั้นเพิ่นเข้าอยู่ค่ะเนาะห้าแปด
นี่บ่
นี่
เอออันมันเพิ่น
เพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นบอกไปเบิ่งอยู่เพิ่นว่ามันบ่หนีห้าแปดห้าเก้าคือเก่าเพิ่นว่าน่ะ
ซื้อเถอะแต่ว่าข้อยบ่ซื้อจักเที่ย
แม่นอยู่ <laughs> ดีแล้วล่ะค่ะสาธุค่ะปู่ <laughs> ถือก็ว่าดีถือก็ดีนะ
ซื้อแล้วมันก็ยำคือเก่า
แต่ว่า แต่ว่าคนเฮาธรรมดานี่อยากมีโชค
เอาก็แล้วแต่มักของเพิ่นดอก
ค่ะดีแล้วล่ะค่ะปู่สาธุนำค่ะเพิ่น
เราซื้อแล้วไปเลยเป็นแสนนี่
บ่โอ้จนได้ออกรถติ
จังว่าไปเบิ่งรถ
บ่เอองวดนี้เพิ่นได้ไปค่ะปู่
ข้อยก็บ่สนใจเรื่องนั้น
บ่แม่นอยู่แต่ปู่นั่นเพิ่นจะรู้อยู่เนาะ
เออเพิ่นไปนำกัน
ไปนำกันบ่
ผู้อ่อน
แม่นไปนำกัน
เออพากันไปพุ่นน่ะไปเบิ่ง
อ๋ออยากรู้จากปากเพิ่นเพราะว่าถ้าจากปากเพิ่นแล้วมันจะแม่นเนาะคันเราไปส่องเองดวงเราบ่มีมันสิบ่ได้น่ะ
บ่แล้วก็เอาแต่
ค่ะเอาตามเพิ่น
แต่ข้อยอยู่นี่ข้อยก็บ่สนใจได้ล่ะวะ
เพราะว่าดวงเพิ่นกำลังขึ้นเนาะ
เออ
คันเราซื้อตามเพิ่นมันสิบ่ออกเนาะ
มันก็สิได้อันนี้ล่ะข้อยจังว่าเพิ่นไปซื้อรถนี่
โอ้แม่นว่ะโอ้ดีถูกจนได้ซื้อรถเนาะปู่ก็ได้สี่ห้างวดเนาะสาธุค่ะปู่ขอบคุณหลายๆโอ้ปู่บ่อยู่
อยู่ที่จอมปลวกเนาะครับ
เพิ่นถูกจนได้ซื้อรถเดือนสกาว
มาครับ
<laughs> เพิ่นถูกเพิ่นไปเบิ่งรถอุดรว่าซั่น
งวดก้อนนี่งวดก้อนกับเขาได้เด็กแล้วเนาะ
เอาจั่งซี้
ห้าแปดห้าเก้านี่
เอาเอาจั่งซี้มื้ออื่นมื้ออื่นเราจั่งมาเออเพิ่นสิได้ทะเบียนรถมาตัวใดเนาะแม่นเพิ่นไปออกรถ
เราถือคักได้เนาะเด็ก
เออแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นมากันเบิ่งป้ายทะเบียนเพิ่นพร้อมมื้ออื่นก่อนเราไปส่องท่าเพิ่นบ่ฮึ ส่องถาเพิ่นเห็นตัวใดสายฟ้า
งวดก่อนก็เห็นอยู่งวดก่อน
มาแล้วบ่เสียเที่ยว
เห็นตัวหาเก้าได้งวดก่อนอยู่
สองห้าเก้าบ่งวดก่อน
เนียน
มาบ่เสียเที่ยว เอาเอาเลขสายฟ้าส่องเบิ่งนะ พอเปียเบาเสียงลงหน่อยลูก เพิ่นไป ตัวถูกก็ได้ซื้อรถปู่ก็ได้ เพิ่นได้เทื่อละแสนว่าซั่นว่า อื่นเฮาจั่งมาเอาทะเบียนรถเพิ่นนำ
นี่ยังก็แม่
อันเพิ่นไปเอานั่นรถ เพิ่น
ไปยัง
ว่าเพิ่นไปเบิ่งรถว่าซั่น
เพิ่นถือเลขหลายเลยบ่ได้ออกรถบ่
โอ้ยเพิ่นถูกงวดละแสนปู่ว่า
โอ้ถึงหลายจะได้ออกรถ
โอ้ยอย่าเว้าไปหลายอย่าเว้าไปหลาย
สายฟ้า อันนี้ก็มากับ
ไปส่องนำสายฟ้าดีกว่าค่ะ
สายฟ้าคุณตามณีนาคราช สวัสดีครับ
ก่อนนี่
ถือก็จะถือขึ้นหมดทั้งหลัง
นี่เห็นอยู่นี่แหละ
แต่โทษมาคอน่ะ สายฟ้าเพิ่นให้เรียกเพิ่นมาซองน้ำ
เอ้าเอ้า
ทั้งนั้นปูเพิ่นก็ฝันว่าอันนั้นงวดก่อนนี่ปูฝันว่าได้จับกบ
จับกบ
มันก็ออกหาเก้านะเพิ่นบอกอยู่ห้าแปดห้าเก้างวดก่อนนี่
อืม
แต่ว่าตัวเลขมันเปลี่ยนตลอดเด้ปูว่านี่
แม่นบ่
แต่งวดก่อนบ่เปลี่ยน งวดก่อนบ่เปลี่ยน
ไปออกรถเพิ่นครับ
งวดนี้ส่องให้เพิ่นแหน่
แต่ว่าซ่องให้ได้นี่นี่ซ่องให้ซ่องให้มณีนาคราชเนี่ยฮะ
ส่องให้เพิ่นแหน่สาย สายฟ้าก็ส่องคือกัน งวดก่อนนี่ยังเห็น
สายฟ้าเพิ่นก็
แต่ว่าเหลียวเข้าไปเบิ่งหนึ่งเห็นหก
อันนี้เนาะค่ะเนาะ สายฟ้าเพิ่นกับ
บัดนี้เหลียวเบิ่งก็คือ ศูนย์เจ็ด
มีเส้นเพิ่นก็เฮ็ดได้คือกันนะฮะ เอาตามนั้นเพิ่นเปี้ยหลบสิลูก
โอ้ ศูนย์เจ็ด ห้างวดก่อนก็เห็นตัวนี้ดิ ห้าศูนย์เจ็ดงวดก่อนนี่ก็ได้เห็นน่ะ
ผู้ชมเห็นแต่เด็กคอมเมนต์แต่ว่าเบิ่งสายฟ้า เพิ่น ขอเอาน้ำมันจอมปลวก
สายฟ้า ว่าที่แน่ๆถ้าปู่ให้ท่านผู้ชมส่องเบิ่งก่อน ถ้าปู่มื้ออื่นก่อนปู่สิว่าตัวใด
เห็นแล้วหาเนี่ยเจ๊จะหาอย่างไร
นี่ข้างล่างนี่ห้าศูนย์เจ็ดนี่
หาคักๆเลยนี่หาอยู่ทั้งไต่คนเลยนะ อยู่แต่ใต้
ว่าแม่นศูนย์เจ็ดมึงเกิ่งนี่สิเป็นศูนย์หนึ่งเป็นไปได้อยู่บ่ อ่ะ งวดก่อนก็เห็นอยู่ตรงนี้ล่ะ เป็นห้า เป็นแปด เป็นเจ็ดงวดก่อนนี่นะ บ่เห็นเป็นเก้างวดนี้ก็ยังคือห้าเก้า ห้าเก้าเจ็ดอ๋อเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว สายฟ้า หาเทิงเทิงเก้าข้างซ้ายมือขวาเนี่ยเป็นเจ็ด
อ๋อ เอฟ ซี เห็นแต่เด็กก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ คิดมักตัวใดก็สิว่าเป็นตัวนั้นบ่ <laughs> เนาะ บ่ห้าศูนย์เจ็ดก็ห้าเก้าเจ็ดน่ะเหลียวเบิ่งน่ะ นะ ดวงไผดวงมันคือว่าล่ะ ที่แน่ๆต้องถ้าถามปู่มื้ออื่นถ้าเบิ่งป้ายแดงเพิ่นนำ
ถ้าถามความฝันพร้อมเพิ่นฝันแม่นอยู่เด้ ปู่ฝันมาแต่เข้าพรรษาจนออกพรรษาได้เรียกโล
เห็นตัวใดล่ะสายฟ้า
เห็นหาแต่แต่หานี่
งวดนี้น่ะ อยู่นี่คือห้าเก้าเจ็ด
เจ็ดหาวะนี่
คือห้าเก้าเจ็ดหรือห้าศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ
ข้างล่างนี่แม่นี่นี่ เจ็ดห้า
เพราะว่ามันคือเห็นเลขแปดนำเอาท่านผู้ชมเบิ่งตัวใดเขาเจ้าให้ตามหวยเดินจอมปลวกนำมาซั่นเด้ ถ้าฟังปู่มื้ออื่นล่ะจั่งมาลุ้นป้ายแดงนำเพิ่น นะ ป๊าดปู่เว้ยเบิ่งไปเบิ่งมามันเก้าเจ็ดชัดๆเลยล่ะบ่เก้าเจ็ดก็เก้าหนึ่งอะ
เอาท่านผู้ชมเห็นตัวเลขก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้มานี่นาคารัตขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
สวัสดีค่ะ
เจ็ดเก้าสาม
เจ็ดห้าตัวนี้นี่นี่
มีสามอยู่ทางใต้
นี่นี่สัตว์เลยนี่
สามอยู่ทางใต้สามอยู่ทางใต้ เป็นศูนย์เจ็ดสามหรือเก้าเจ็ดสามนี่ล่ะ เอาแนวมาเอาแนวมาอันอันสี่ดู นี่ค่ะ
ผู้เพิ่นถือเพิ่นเอาลูกกอกไปเฮ็ดน่ะ
ฮะ
ผู้เพิ่นถือเพิ่นเอาลูกกอกไปเฮ็ด
นี่มันถือว่าเอาลูกกอกไปเฮ็ด
ค่ะ
เฮ็ดใส่
เฮ็ดเฮียนเพิ่น
ได้ตัวใดมันมันนี่
จักค่ะบ่ทันได้ถาม
มันถือตัวใด
เพิ่นถือว่าหารหนึ่งห้าเก้าน่ะ
เจ๊แดง
ตามตัวเลย
ค่ะ เพิ่นเอาลูกกอกลูกกอกอยู่ในบักฮุงน่ะทอกำปั้นน่ะ
นี่มันอยู่ใส่บัดนี้
เพิ่นเพิ่นตรงไปเลยล่ะเนี่ยทางเส้นนี้ตรงไปเลยเก็บสุด
เจ๊แดงเห็นเก้าเจ็ดสาม
ไปเฮ็ดแล้วมันบ่
บ่ฮู้คือกัน
ห้าเก้าเจ็ด
แต่บ่ได้ถือบ่
เพิ่นถือว่าหันงอนหันน่ะ
ตามตัวเลย
เพิ่น บอกเออเออลูกกอกเพิ่นว่าเพิ่นสิอั่น ไปเฮ็ดจักงวดบุนี่จังสิ นั่นว่าเพิ่นก็ถือตั้งหลาย
อยู่ในบ้าน
สี่แสนบ่สี่แสนห้า
เพิ่นเลยเฮ็ดเอาอีก
เพิ่นสิเฮ็ดเอาประมาณสามหรือสี่งวดนี่ล่ะ
เพิ่นเฮ็ดละไปค่ะงวดนี้
อันนี้บ่ทันได้ถามค่ะ
อยู่ไสเรือนเพิ่น
ตรงไปนี่ค่ะอันนี้ออกจากบ้านนี่คือตรง ตรงไปแล้วก็ เลี้ยวซ้ายเออไปถามคนแถวนั้นนะ
ค่ะ
เออเที่ยวเพิ่นอยู่ในสวนผักเพิ่น
อืม
ค่ะ
ปู่นี่เพิ่นได้ละไปค่ะเพิ่นได้ตัวใด
ผู้หันเพิ่นได้แปดแสน
ป๊าด
คือสิได้หลายคักแท้คือซื้อได้
บ่ฮู้
อ๋อถูกแปดแสน
งวดนี้เพิ่นได้ละไป
เอา เอาไปทายในห้องเบิ่งตัวเลขนำ
จักค่ะเพิ่นบ่บอกผู้ใดดอก
บอกอยู่ตู้ข่อยมาเพิ่นก็บอกอยู่เด้เพิ่นบอกห้าแปดห้าเก้าหั่น
เอออันอยู่ในวัดบ่ได้ยิน
ว่าแม่นแล้วเจ้าบ่ถาม
บ่ถาม
<laughs>
ป้าถึงแปดแสน
แล้ว
เอา
ตีปูสัมพ่อไปเอารถเนาะ
ท่าท่า งวดนี้เห็นละดิบ่สัมภาษณ์เจ๊แดงบ่
ข่าวเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาเป็นไตเติ้ล
สูงขึ้นแล้ว สูงขึ้นแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นยังมาตามอีกเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม เจ๊แดงเห็นเก้าอันเจ็ดสามเห็นห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดกับห้ากับเก้าเจ็ดสาม
เฮ็ดเป็นไส้ต้นนั้นกินมันสิ
เอาท่านผู้ชมท้ายสุดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับหวยสร้างเนาะค่ะเนาะ
ดำดำ
จัดไปเลยหกสามเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเก้าห้า
มาขอทำอย่างอื่นไม่ทำตัวนี้นะ
หกสี่เจ็ดตัวเอาแคนแคนรถของวันนี้เนาะ
ฟ้าไม่ทำตัวนี้นะ
มันมีน้อยกับตัวบนล่างด้วยนะคะ
ฟ้าทำอย่างอื่นได้ไหม
เอาแค่นี้ละว่าต้องเล่นหลายเจ้าดอกเล่นเจ้าเดียวนี่ละเอา
ฟ้าเอาเป็นอาวุธไหมนี่นี่อาวุธ
เนาะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปน้ำกันนะคะงวดวันที่หนึ่งกุมภาสองห้าหกห้าเนาะอ่ะค่ะ โชคดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อขอบคุณท่านที่ติดตามสั่งครีมสั่งสบู่กะทักมาค่ะ สบู่ก็สามก้อนส่งฟรีนะคะหกก้อนก้อนละร้อยบาทนะคะ บวกค่าส่งห้าสิบบาท